ชาย ชาตโยดมควงวิกกี้เผยวีรกรรมแสบคริสเท่นไทชาย ชาตโยดมควงวิกกี้เผยวีรกรรมแสบคริสเท่น ไทเลอร์พร้อมเรื่องสุดเศร้างานหนักจนบั่นทอนจิตอบอุ่นหัวใจและแสบซ่าไปพร้อมกันเมื่อชาย ชาตโยดมนักแสดงเจ้าบทบาทควงคู่ภรรยาวิกกี้สุนิสาและลูกชายทั้งสองน้องคริสเท่นวัย 8 ขวบและน้องไทเลอร์วัย 3 ขวบมาร่วมเปิดใจในรายการคุยแซบลูกชายสองสไตล์คนโตเรียบร้อยคนเล็กวิกกี้เผยว่าคนเล็กแสบมากคิดก่อนพูดวางแผนเก่งขี้อ้อนจนแอบกลัวว่าทำไมถึงซับซ้อนส่วนคนโตจะดูเรียบร้อยกว่าแต่ก็ active ชอบกิจกรรมตลอดเวลาเมื่อถามเรื่องวีรกรรมสุดแสบน้องไทเลอร์ไม่อ้อมค้อมชี้ตัวเองว่าเป็นคนชอบตดใส่แม่พร้อมความภูมิใจสุดๆโดยชายเสริมว่าภูมิใจจริงๆถ้าวันไหนคนไม่ react เขาจะบอกว่าไทเลอร์เดนะเปิดใจปัญหาความรู้สึกและชายยอมรับว่าการทำงานหนักส่งผลต่อความสัมพันธ์กับลูกโดยเฉพาะช่วงที่ต้องรับละครถึง 8 เรื่องตื่นตี 5ลูกยังไม่ตื่นกลับมาก็หลับแล้วทำให้ไม่มีเวลาเจอหน้าเลยจนเกิดภาวะบั่นทอนจิตใจถึงขั้นมีผลกระทบกับการแสดงวิกกี้เล่าว่าบางครั้งลูกถามว่าทำไมพ่อไม่อยู่บ้านหรือโทรไปแล้วพ่อไม่รับเราก็อธิพ่อทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวลูกจะได้เรียนในโรงเรียนที่ดี และมีชีวิตที่ความรักและกำลังใจคือหัวใจสำคัญท้ายที่สุดครอบครัวคือแรงผลักดันที่ดีที่สุดชายกล่าวว่าเวลาลูกๆกอดหรือหอมทำให้ผมรู้สึกมีพลังและเมื่อสองหนุ่มน้อยคริสเทนและไทเลอร์กอดพ่อชายกลางรายการเรียกน้ำตาและเสียงหัวเราะจากผู้ชมฝากถึงแฟนแฟนคลับอย่าลืมติดตามผลงานของชายในละครและซีรีส์หลากหลายเรื่องเร็วพร้อมชมมุมครอบครัวสุดน่ารักที่แสนจะจริงใจของครอบครัวนี้ในรายการคุยแซบโชว์รับรองอบอุ่นและเฮฮาสุดเหมือนใครชายครินเทนหน้าเหมือนแม่นิสัยเหมือนพ่อแต่ถ้าไทเลอร์จะหน้าเหมือนพ่อแต่นิสัยเหมือนแม่วิกกี้จริงค่ะพี่ชายไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์ตอนเด็กเราเป็นคนไม่ง่ายซึ่งเขาก็ไม่ง่ายเป็นเด็กชอบเถียงซึ่งไม่ดีนะเป็นเด็กซนสามารถเล่นคนเดียวได้มีความเป็นตัวเองสูงจะเอาแต่ใจนิดนึงเอาแต่ใจวิกกี้มากค่ะยอมรับเวลาน้องแกล้งคริสเทนทำคริสเทนบอกพ่อกับวิกกี้เป็นเด็กขี้ฟ้องมากหัวไทเลอร์ก็ฟ้องแม่เหมือนกันชอบแกล้งอะไรไทเลอร์ชอบตีวิกกี้คนเล็กเล่นแรงส่วนคนโตด้วยความเราสอนว่าไม่ให้ทำอะไรน้องเขาก็ไม่กล้าทำอะไรเขาจะละมุนมากคนไหนชอบตดใส่แม่ไทเลอร์ชี้ที่ตัวเองชายแล้วภูมิใจในผลงานตัวเองมากด้วยนะหัววิกกี้ทุกสถานการณ์เขามองว่าเป็นสิ่งที่ทำตรงไหนก็ได้อยู่ต่อหน้าเพื่อนๆญาติญาติเขาชายแล้วเขาภูมิใจในกลิ่นตัวเองมากเลยนะถ้าวันไหนตดแล้วคนไม่ react เขาจะบอกว่าไทเลอร์วิกกี้จะพูดให้คนรู้ชายถ้าบอกว่าไทเลอร์เหม็นมากเขาจะ happy ช่วงที่เขาตดเราไม่สนใจก็มีวิกกี้เขาจะบอกให้เรารู้แล้วทำใหม่จนกว่าเราจะมี reaction เขาจะเป็นคนแบบนี้